อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาโรงแรมมันเชียงเลยครับเด้อมาเห็นเพิ่นขายอาหารเลยครับเด้อเฮาสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นขายหยังแน่แล้วเพิ่นปลูกอ่าอ้อยอยู่ไสเด้อครับเด้อเอาเอา ตามพ่อใหญ่หนวดหงอกมาเลยครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณแม่อยู่ที่บ้านหนองบ่อนะคะอำเภอหนองหานค่ะ
อ่า
จังหวัดอุดรธานีเนี่ยค่ะปลูกอ้อยสามไร่ค่ะ
ปลูก
สุพรรณห้าศูนย์ค่ะ
ครับ
ปลูกเองขายเอง
ตอนนี้ขายอะไรบ้างครับ
ขายน้ำอ้อยค่ะ สุพรรณห้าศูนย์แล้วก็แซนด์วิชค่ะ
โอเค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 
ค่ะ อ่า
สุดยอดเลยครับอร่อยไหมครับคนที่เคยได้กินแล้วครับหวานปะครับกี่กี่เดือนแล้วครับอ้อยอ้อยกี่เดือนแล้วตอนนี้
อ้อยหนึ่งปีค่ะ ถึงจะตัดได้นะคะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ ตอนตอนแรกต้องหนึ่งปีค่ะ ตอนสองน่าจะสิบเดือนก็ตัดได้แล้วค่ะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะสุพรรณห้าศูนย์
ถ้าใครสนใจซื้อนี่ไปไปที่ไหนครับ
ไปที่บ้านหนองบ่อค่ะ ตรงยูเทิร์นสินธนารีสอร์ทค่ะ คุณแม่อยู่ตรงนั้นข้างทางค่ะอยู่ทุกวันค่ะ
ครับครับ
นอกจากฝนตกนะคะ
ครับแวะทักทายกันได้นะครับบอกว่ามาจากพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับแนะนำมาทาง YouTube
ค่ะ ลดราคาเลยค่ะ
ครับสุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับตอนนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ